เรื่องบัณฑิตสามเณร คนไขน้ำย่อมไขน้ำเข้านา ช่างศรย่อมดัดศร ช่างถากย่อมถากไม้ บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน ธรรมดาน้ำย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มโดยปกติ แต่คนไขน้ำผู้ฉลาดใช้เครื่องมือบางอย่างไขน้ำให้ไหลไปยังที่สูงได้ สูบขึ้นไปบนภูเขาก็ได้ หรือให้มันไหลไปยังที่ใดที่หนึ่งเพื่อประโยชน์บางอย่างตามปรารถนาของตน ส่วนช่างศรย่อมดัดลูกศรให้ตรงตามกรรมวิธีของตน เพื่อประโยชน์ของตน ฝ่ายช่างไม้นำไม้มาจากป่าแล้วถากและตกแต่งให้เกลี้ยงเกลาเพื่อประโยชน์แก่การทำสัมภาระต่างๆมีปลูกเรือนเป็นต้น น้ำลูกศรและไม้เป็นสิ่งไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณคนทั้งหลายยังสามารถทำให้มันเป็นไปตามความปรารถนาของตนได้ฉะไหนเล่ามนุษย์เราซึ่งมีจิตใจจะไม่พึงฝึกจิตของตนให้เป็นไปตามปรารถนาของตน บัณฑิตทั้งหลายเห็นดังนี้แล้วจึงฝึกตน การฝึกตนนั้นคือการคุ้มครองบังคับตนให้ดำเนินอยู่ในทางที่ดีที่ชอบอยู่เสมอ บางคนกล่าวว่ามนุษย์เราจะดีหรือเลวก็แล้วแต่พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม การพูดอย่างนี้มีส่วนถูกอยู่บ้างแต่ไม่ทั้งหมดเพราะเป็นการปัดความรับผิดชอบไปจากตนโดยสิ้นเชิงถ้าเป็นอย่างนั้นจริงบุคคลทำสิ่งใดก็ไม่พึงมีโทษเพราะสิ่งแวดล้อมบ้างพันธุกรรมบ้างบังคับให้ทำแต่ความเป็นจริงแล้วเมื่อโทษทุกข์อันใดเกิดขึ้นเป็นผลอันตามเหตุมาโทษทุกข์อันนั้นก็ตกอยู่แก่ผู้กระทำหาตกอยู่แก่พันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมไม่ด้วยเหตุนี้มนุษย์ผู้เป็นบัณฑิตจึงควรมีความรู้สึกรับผิดชอบต่อการกระทำของตนไม่โยนความผิดให้ตกแก่สิ่งอื่นเสียเรื่อยไปทั้งนี้เพื่อฝึกตนให้เป็นคนมีความยุติธรรมไม่ลำเอียงเข้าข้างตนให้เป็นคนรู้จักสำรวมตนไม่ซบเซาเมื่อทุกข์ไม่ลำพองใจเมื่อสุขในหมู่มนุษย์ด้วยกันผู้ฝึกตนได้แล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาเมื่อต้องการให้ตนของตนเป็นอย่างไรก็จงฝึกฝนไปทางนั้นการฝึกตนเป็นหน้าที่ของบัณฑิตโดยตรง พึงดูตัวอย่างเรื่องบัณฑิตสามเณรในเรื่องต่อไปนี้ เรื่องบัณฑิตสามเณร ในอดีตกาลสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์20,000เป็นบริวารเสด็จไปยังเมืองพาราณสีชาวเมืองกำหนดกำลังของตนแล้วชวนกันถวายทานตามกำลังความสามารถของตน เมื่อเสร็จภัตกิจพระพุทธเจ้าได้ทรงอนุโมทนาใจความว่า คนบางคนทำบุญเองแต่ไม่ได้ชักชวนคนอื่นเมื่อเกิดในที่ใดย่อมได้โภคทรัพย์แต่ไม่ได้บริวารสมบัติ บางคนชักชวนคนอื่นทำแต่ไม่ทำเองเมื่อเกิดในที่ใดย่อมได้บริวารสมบัติแต่ไม่ได้ทรัพย์สมบัติ บางคนไม่ทำเองด้วยไม่ชักชวนผู้อื่นด้วยเมื่อเกิดในที่ใดย่อมไม่ได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ ส่วนบางคนทำเองด้วยชักชวนผู้อื่นด้วยเมื่อเกิดในที่ใดย่อมได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ ขณะนั้นมีบุรุษผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่งได้ฟังอนุโมทนาแล้วคิดว่า เราจักทำบุญอันเป็นเหตุให้ได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลอาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสาวกให้รับอาหารของตนในวันรุ่งขึ้น ท่านต้องการภิกษุเท่าไหร่พระศาสดาตรัสถาม ภิกษุบริวารของพระองค์มีเท่าไหร่พระเจ้าข้า มี20,000 รูป ถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์ขอนิมนต์ทั้งหมด เมื่อพระศาสดาทรงรับนิมนต์แล้วเขาเข้าไปในหมู่บ้านเที่ยวบอกชาวบ้านว่าท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้านิมนต์พระสงฆ์20,000 รูปมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขไว้เพื่อฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ ท่านผู้ใดมีศรัทธาและมีกำลังจะถวายได้เท่าใดขอได้โปรดบอกเพื่อข้าพเจ้าจักได้จดไว้ในบัญชี คนทั้งหลายกำหนดกำลังและศรัทธาของตนแล้วบางคนกล่าวว่าจักถวาย10 รูปบางคน20 รูปบางคน100 รูปบางคน500 รูป บุรุษผู้เป็นบัณฑิตได้จดชื่อของคนเหล่านั้นและจำนวนพระสงฆ์ที่เขาต้องการลงไว้ในบัญชี ในสมัยนั้นมีชายคนหนึ่งเป็นคนยากจนมากกว่าใครหมดในกรุงพาราณสี ใครๆเรียกเขาว่ามหาทุคตะแปลว่ายากจนมาก บุรุษผู้เป็นบัณฑิตจึงได้พบชายเข็ญใจมหาทุคตะนั้นแล้วบอกเรื่องที่ตนได้นิมนต์พระไว้ชักชวนให้มหาทุคตะช่วยเลี้ยงพระสักรูปหนึ่ง จะเลี้ยงได้อย่างไรท่าน ตัวข้าพเจ้าเองหาเลี้ยงตนและภรรยาก็แสนยากลำบากการเลี้ยงพระเป็นเรื่องของคนมีทรัพย์ส่วนข้าพเจ้าไม่มีแม้แต่ข้าวสารสักทนานหนึ่งที่จะหุงต้มกินในวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าทำงานรับจ้างเลี้ยงชีพด้วยความฝืดเคือง บุรุษผู้เป็นบัณฑิตมิได้หยุดนิ่ง ได้พูดหว่านล้อมต่อไปว่า สหายท่านเห็นหรือไม่ในเมืองนี้มีคนมั่งคั่งเป็นอันมากได้บริโภคโภชนะอย่างดีนุ่งห่มผ้าเนื้อละเอียดแต่งกายด้วยอาภรณ์ต่างๆนอนบนที่นอนอันกว้างใหญ่สง่างามเพราะเขาได้ทำบุญไว้ในกาลก่อน ส่วนสหายทำงานจ้างทั้งวันก็ไม่ได้อาหารแม้เพียงสักว่าให้เต็มท้องทั้งนี้เพราะท่านมิได้ทำบุญไว้ในกาลก่อนเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจึงไม่ควรประมาทรีบขวนขวายในเรื่องบุญกุศลเถิดท่านสามารถทำตามสติกำลังของท่านเมื่อได้ฟังดังนี้ มหาทุคตะก็ถึงความสลดใจและกล่าวว่า ขอท่านลงบัญชีภิกษุรูปหนึ่งสำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำงานจ้างได้ของมาทำบุญในวันพรุ่งนี้ ผู้ชักชวนเห็นว่าเป็นภิกษุจำนวนน้อยเพียงรูปเดียวจึงไม่ได้จดลงไว้ในบัญชี ฝ่ายมหาทุคตะกลับไปเรือนบอกเรื่องนั้นให้ภรรยาทราบ ภรรยาของเขาเป็นคนดีมีความเห็นชอบกับการกระทำของสามีพลอยยินดีล่าเริงด้วยและกล่าวว่า เพราะชาติก่อนเราไม่ได้ทำบุญไว้ด้วยดีเกิดมาชาตินี้จึงเป็นคนจนเราควรทำงานเลี้ยงพระสักรูปหนึ่ง เขาทั้งสองได้ไปยังเรือนของมหาเศรษฐีของานทำได้จังหวะเหมาะเศรษฐีรับเลี้ยงพระ200-300 รูปในวันรุ่งขึ้น จึงจัดให้มหาทุคตะผ่าฟืนสำหรับหุงต้ม เขาถกเขมรทำท่าทางทะมัดทะแมงทำงานด้วยความล่าเริงและมีความอุตสาหะอย่างยิ่ง เศรษฐีเห็นอาการของเขาแปลกกว่าที่เคยเห็นจึงถามว่าเพราะเหตุใดจึงล่าเริงผิดกว่าวันก่อนๆเขาจึงเล่าเรื่องที่รับเลี้ยงพระให้เศรษฐีทราบ เศรษฐีเลื่อมใสนับถือในจิตใจของเขาว่าเขาทำสิ่งที่ทำได้ยากมิได้เฉยเมยว่าตัวเองยากจนอุตส่าห์ทำงานจ้างด้วยเรี่ยวแรงกำลังทั้งหมดเพื่อจะได้มีส่วนเลี้ยงพระสักรูปหนึ่ง ฝ่ายภรรยาของมหาทุคตะเข้าไปหาภรรยาเศรษฐีขอทำงานจ้าง ภรรยาเศรษฐีได้ให้ตำข้าวในโรงกระเดื่องนางมีความยินดีร่าเริงตำข้าวและฝัดข้าวเสมือนหนึ่งว่าลำละคร ภรรยาเศรษฐีเห็นดังนั้นประหลาดใจจึงถามทราบความแล้วเลื่อมใสว่าภรรยาของมหาทุคตะทำสิ่งที่ทำได้ยาก เมื่อมหาทุคตะผ่าฟืนเสร็จเศรษฐีได้สั่งให้ข้าวสาลีแก่เขา4 ทนานเป็นค่าจ้างและอีก4 ทนานให้โดยความพอใจในตัวเขา ฝ่ายภรรยาเศรษฐีสั่งให้จ่ายเนยใสขวดหนึ่งนมส้มกระปุกหนึ่งเครื่องเทศหนึ่งและข้าวสาลี1 ทนาน สองสามีภรรยาดีใจว่าได้ไทยธรรมแล้วลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ภรรยาบอกสามีให้ไปหาผักเขาไม่เห็นผักที่ตลาดจึงไปที่ริมแม่น้ำมีใจยินดีล่าเริงว่าจักได้ถวายอาหารแด่ภิกษุสงฆ์ไม่อาจเก็บความรู้สึกอันนั้นไว้ได้จึงร้องเพลงพลางเก็บผักพลาง ชาวประมงคนหนึ่งยืนทอดแหอยู่ริมแม่น้ำได้ยินเสียงมหาทุคตะจำได้จึงถามว่า ไฉนท่านจึงล่าเริงนัก มหาทุคตะเล่าให้ฟังในเบื้องแรกชาวประมงพูดจาเป็นเชิงล้อเลียนว่า พระที่ฉันผักของแกคงจะต้องอิ่มมากแต่เมื่อมหาทุคตะบอกว่าจะทำอย่างไรได้เขาเป็นคนจนต้องเลี้ยงพระตามมีตามได้ ชาวประมงเห็นใจจึงให้เขาลอยปลาเอาไปทำกับข้าว แต่ขณะที่เขาลอยอยู่นั่นเองชาวเมืองก็มาซื้อเอาไปเสียหมดจนกระทั่งถึงเวลาที่พระจะมาฉันเขาจึงบอกชาวประมงว่าเขาจะต้องรีบไปเมื่อชาวประมงเห็นว่าพวงปลาหมดเสียแล้วจึงขุดเอาปลาตะเพียน4 ตัวซึ่งหมกทรายไว้เพื่อตัวเขาเองให้มหาทุคตะไป เช้าวันนั้นพระบรมศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ มหาทุคตะเข้าไปในข่ายแห่งพระญาณของพระองค์ทรงทราบเรื่องโดยตลอดแล้วทรงดำริว่า วันนี้มหาทุคตะจะไม่ได้ภิกษุใดๆเลยเพราะเจ้าหน้าที่ลืมจดบัญชีจำนวนภิกษุที่เขาต้องการเว้นเราเสียแล้วมหาทุคตะจะไม่มีที่พึ่งเราควรสงเคราะห์เขา เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าที่ทรงพอพระทัยในการสงเคราะห์คนยากจนดังนั้นเมื่อทรงกระทำสรีรกิจแต่เช้าตรู่แล้วจึงเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎีประทับนั่งทรงตั้งพระทัยว่าจักสงเคราะห์มหาทุคตะ มหาทุคตะนำปลาตะเพียนมาสู่เรือนแล้วมอบให้ภรรยาทำ ในตำนานกล่าวว่ามีเทพลงมาช่วยด้วย มหาทุคตะรีบไปรับพระเพื่อมาฉันที่เรือนของตน เข้าไปหาบุรุษผู้เป็นบัณฑิตที่ชักชวนเขาให้ทำบุญ แต่ปรากฏว่าบุรุษผู้นั้นลืมเสียแล้วเพราะไม่ได้จดไว้ เขาพยายามขอโทษมหาทุคตะแต่ไม่สามารถระงับความเสียใจของบุรุษผู้เข็ญใจได้ เขารู้สึกเหมือนถูกประหารที่ท้องด้วยหอกอันคม ประคองแขนร่ำไห้ว่า เหตุใดท่านจึงทำผมให้ต้องพิบัติขัดข้องถึงขนาดนี้ ท่านชวนข้าพเจ้าให้รับเลี้ยงพระสักรูปหนึ่งข้าพเจ้ารับแล้วเมื่อวานข้าพเจ้าและภรรยาออกทำงานจ้างทั้งวันเพื่อได้ค่าจ้างมาเลี้ยงพระขอท่านจงให้พระแก่ข้าพเจ้าสักรูปหนึ่งเถิด คนทั้งหลายได้เห็นอาการของมหาทุคตะแล้วสงสารนักแล้วกล่าวกับบุรุษผู้เป็นบัณฑิตว่า ท่านได้ทำกรรมหนักเสียแล้วที่ลืมจดบัญชีภิกษุรูปหนึ่งเพื่อมหาทุคตะ บุรุษผู้นั้นละอายใจจึงพูดกับมหาทุคตะว่า เพื่อน ฉันลำบากใจเหลือเกินไม่รู้จะทำอย่างไรดีคนทั้งหลายได้นำภิกษุตามบัญชีของตนไปหมดแล้ว ไม่มีใครยอมถอนบัญชีภิกษุแม้เพียงรูปเดียวให้เพื่อน แต่ยังมีพระผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่อยู่รูปหนึ่ง คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้พระองค์ทรงล้างพระพักตร์แล้วประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎี พระราชาพยุพราชและคนใหญ่โตทั้งหลายมีเสนาบดีเฝ้ารอรับบาตรของพระองค์อยู่ ก็ธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมพอพระทัยอนุเคราะห์คนยากจนท่านจงไปยังที่ประทับของพระองค์แล้วกราบทูลว่า ข้าพระองค์เป็นคนยากจนพระเจ้าข้า ขอพระองค์จงทำการสงเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด ดูก่อนสหายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ถ้าท่านมีบุญท่านจักได้พระศาสดาไปสู่เรือนของท่านอย่างแน่นอน มหาทุคตะรีบมุ่งหน้าไปสู่วิหาร พระราชาและพระยุพราชเห็นเขาแล้วกล่าวว่า มหาทุคตะเข้ามาทำไมเวลานี้มิใช่เวลาอาหารออกไปเสียเถิดที่ตรัสเช่นนี้ก็เพราะเคยทอดพระเนตรเห็นเขาเป็นคนกินเดนอยู่ในวิหารในวันก่อนๆมหาทุคตะจึงทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้ามิได้มาเพื่อต้องการอาหารแต่มาเพื่อต้องการทูลพระศาสดาเพื่อเสวยที่บ้านของข้าพระพุทธเจ้า แล้วได้หมอบลงที่ธรณีพระคันธกุฎีถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์และกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ในพระนครนี้ขึ้นชื่อว่าผู้ยากจนกว่าข้าพระเจ้ามิได้มีขอพระองค์ได้โปรดสงเคราะห์และทรงเป็นที่พึ่งของข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด พระศาสดาทรงเปิดพระทวารพระคันธกุฎีทรงประทานบาตรแก่เขา มหาทุคตะปลาบปลื้มเสมือนได้บรรลุจักรพรรดิสิริพระเจ้าแผ่นดินและพระยุพราชทรงมองพระพักตร์กันอย่างพิศวง แต่ธรรมดามีอยู่ว่าใครจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามย่อมไม่กล้าแย่งบาตรที่พระศาสดาทรงประทานแล้วแก่ผู้ใดผู้หนึ่งเลยดังนั้นพระราชาจึงไม่กล้าแตะต้องบาตรในมือของมหาทุคตะได้แต่อ้อนวอนขอซื้อบาตรว่า มหาทุคตะ ท่านเป็นคนยากจนจะต้องการบาตรของพระศาสดาทำไม จงให้บาตรแก่เราเถิดเราจะให้ทรัพย์1,000หรือ100,000แก่ท่าน แต่มหาทุคตะปฏิเสธเขาบอกว่าเวลานี้เขาไม่ต้องการทรัพย์แต่ต้องการให้พระศาสดาเสวยที่เรือนของตน คนทั้งหลายเมื่อเห็นว่าอ้อนวอนไม่ได้ผลก็กลับไปเหลือแต่พระราชาเท่านั้นที่เสด็จติดตามพระศาสดาไปเพื่อทอดพระเนตรว่าไทยธรรมที่มหาทุคตะจะถวายพระศาสดานั้นมีอะไรบ้างหากว่าไทยธรรมมีน้อยพระศาสดาเสวยไม่พออิ่มก็จะนำเสด็จไปสู่พระราชวังอีกครั้งหนึ่ง ดังได้กล่าวแล้วว่าในการทำอาหารครั้งนี้มีเทพเจ้ามาช่วยปรุงด้วยเพียงพอเปิดออกเท่านั้นกลิ่นหอมของอาหารก็ฟุ้งตลบไปแม้พระราชาเองก็ไม่เคยทรงได้กลิ่นอาหารอย่างนี้มาก่อน พระองค์ได้กราบทูลพระศาสดาตามความเป็นจริงว่า พระองค์เสด็จตามมาเพราะเหตุใดและเสด็จกลับสู่พระราชมณเฑียร เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จทรงอนุโมทนาแล้ว มหาทุคตะทรงเสด็จพระศาสดา ท้าวสักกะเทวราชซึ่งปลอมมาเป็นพ่อครัวได้บันดาลให้ฝนแก้ว7ประการตกลงเต็มเรือนของมหาทุคตะ เขาได้มาเห็นแก้วแหวนเงินทองเต็มเรือนเช่นนั้นก็ปลาบปลื้มว่า บุญที่ทำแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ผลทันตาเห็นทีเดียว เขาได้ไปกราบทูลพระราชาขอให้นำเกวียนไปบรรทุกทรัพย์เหล่านั้นมาพระราชาให้กระทำเช่นนั้นแล้วตั้งเขาไว้ในตำแหน่งเศรษฐี เศรษฐีนั้นทำบุญทำทานจนตลอดชีวิต สิ้นชีพแล้วบังเกิดในเทวโลกเสวยทิพยสมบัติอยู่พุทธันดรหนึ่ง มาถึงพุทธกาลนี้คือสมัยแห่งพระสัมมณโคดมบังเกิดในท้องธิดาคนโตของสกุลอุปถากของพระสารีบุตรในกรุงสาวัตถี นางแพ้ท้องอยากถวายอาหารพระสัก500 รูปด้วยปลาตะเพียนแล้วนุ่งห่มผ้ากาสายะนั่งบริโภคอาหารเป็นเดนของภิกษุ พวกญาติได้จัดให้เธอทำอย่างประสงค์อาการแพ้ท้องจึงระงับลง นางให้ลูกชื่อบัณฑิตเพราะเหตุที่ตั้งแต่เด็กนั้นอยู่ในท้องจนคลอดคนโง่เงอะงะในบ้านของนางก็กลับเป็นคนฉลาดนางคิดว่าจักไม่ทำลายอัธยาศัยของบุตรคือบุตรต้องการสิ่งใดอย่างไรหากเป็นไปในทางที่ชอบแล้วก็จะอนุโลมตาม เมื่อบุตรอายุได้7 ขวบก็ขอบวชในสำนักของพระสารีบุตรเถระ แม้พระเถระจะอธิบายสักเพียงใดว่าการบวชเป็นของยากทำได้ยากแต่เด็กน้อยก็ยืนยันว่าทำได้จะพยายามทำตามโอวาทของพระเถระ พระเถระจึงให้บวชเป็นสามเณร มารดาบิดาของสามเณรก็ไปอยู่ในวัดทั้ง7 วันถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข วันที่7จึงกลับเรือน เช้าวันที่8พระเถระพาสามเณรไปบิณฑบาตในบ้าน ในระหว่างทางสามเณรเห็นเหมืองจึงถามอุปัชฌาย์ว่านี่อะไรกันครับ เหมือง พระเถระตอบ เขามีไว้ทำอะไรครับสามเณรถามเขาไขน้ำจากเหมืองนี้ไปหานาข้าวกล้าเมื่อนาขาดน้ำ น้ำมีจิตไหมครับ ไม่มีพระเถระตอบสามเณรคิดว่าเมื่อน้ำเป็นของไม่มีจิตแต่คนทั้งหลายยังไขไปทำประโยชน์ตามปรารถนาได้ก็ไฉนเล่าคนซึ่งมีจิตจึงจักไม่อาจฝึกจิตของตนให้ดีคนต้องสามารถฝึกจิตของตนให้ดีได้ สามเณรเดินต่อไปได้เห็นช่างศรกำลังเอาลูกศรลนไฟ เล็งด้วยหางตาดัดให้ตรงจึงถามอุปัชฌาย์ว่าลูกศรมีจิตหรือไม่ครับ เมื่ออุปัชฌาย์ตอบว่าไม่มีเธอจึงคิดโดยในก่อน เดินทางต่อมาอีกเห็นช่างถากไม้ทำล้อเกวียนอยู่เธอถามพระอุปัชฌาย์และคิดโดยในก่อน สามเณรบัณฑิตมีความคิดอันลึกซึ้งด้วยการเห็นสิ่งต่างๆเพียงเท่านี้เธอน้อมนำเข้ามาปรารภตนว่าเมื่อช่างศรดัดลูกศรได้ช่างไม้ถากไม้ให้เป็นไปตามต้องการได้บัณฑิตก็ควรฝึกตนได้เธอได้บอกอุปัชฌาย์ว่าขอกลับไปวัดและขอให้พระอุปัชฌาย์กรุณานำอาหารที่มีปลาตะเพียนมาให้ด้วย จะหาได้ที่ไหนเล่าสามเณรพระเถระถาม ท่านผู้เจริญหากไม่ได้ด้วยบุญของท่านก็คงจักได้ด้วยบุญของกระผมครับ พระเถระอนุญาตให้สามเณรกลับเพราะรู้อัธยาศัย สามเณรกลับมาบำเพ็ญสมณธรรมอย่างความรู้ลงในกลัดกายของตนพิจารณาอัตภาพอยู่ พระเถระรับภาระของสามเณรแล้วคิดว่าทำอย่างไรหนอจึงจักได้อาหารคือปลาตะเพียน ท่านตัดสินใจไปสู่เรือนของอุปถากคนหนึ่งซึ่งมีความเคารพเลื่อมใสในท่านมาก พอดีวันนั้นอุปถากได้ปลาตะเพียนมาหลายตัวกำลังนั่งคอยการมาของพระเถระอยู่ เมื่อเห็นพระเถระมาก็ดีใจนิมนต์ให้นั่งถวายอาหารมีปลาตะเพียน พระเถระแสดงอาการว่าจะลุกไปฉันที่วัดเพื่อให้สามเณรด้วย แต่อุปถากขอร้องวิงวอนให้ฉันเสียที่บ้านและว่าอาหารที่จะนำไปนั้นมีอยู่จะถวายเมื่อฉันเสร็จแล้ว พระเถระฉันเสร็จแล้วอุปถากได้ถวายอาหารเจือด้วยปลาตะเพียนอีกจนเต็มบาตร พระเถระรีบกลับมาด้วยความเป็นห่วงสามเณร ฝ่ายสามเณรนั่งบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ได้บรรลุผลสามคือโสดาปัตติผลสกทาคามีผลและอนาคามีผล วันนั้นพระศาสดาของเราทรงพิจารณาเห็นเรื่องทั้งปวงเกี่ยวกับสามเณรแล้วทรงดำริว่าบัดนี้สามเณรบัณฑิตได้บรรลุอนาคามีผลแล้วและอุปนิสัยแห่งอรหัตผลของเธอมีอยู่หากเราไม่ไปช่วยพระสารีบุตรจักนำอาหารมาทำลายสมณธรรมของสามเณรเสีย ดังนี้แล้วเสด็จไปดักพระสารีบุตรอยู่ที่ซุ้มประตูเพื่อชะลอเวลา เมื่อพระสารีบุตรมาถึงพระศาสดาตรัสถามปัญหาสี่ข้อเกี่ยวกับเรื่องอาหารว่า อาหารย่อมนำมาซึ่งอะไร นำเวทนามาพระเจ้าค่ะ เวทนานำมาซึ่งอะไรนำรูปมาพระเจ้าค่ะ รูปนำมาซึ่งอะไรนำผัสสะมาพระเจ้าค่ะ มีคำอธิบายโดยย่อดังนี้ เมื่อบุคคลหิวบริโภคอาหารบำบัดความหิวแล้วสุขเวทนาย่อมเกิดขึ้นต่อจากนั้นวรรณสมบัติย่อมมีในสรีระคือทำให้รูปเปล่งปลั่งมีนวลต่อจากนั้นนั่งอยู่หรือนอนอยู่ก็ตามย่อมได้สุขสัมผัส ขณะที่พระสารีบุตรแก้ปัญหาพระศาสดาอยู่นี้สามเณรได้บรรลุพระอรหัตผล พระศาสดาทรงทราบด้วยพยานแล้วจึงทรงอนุญาตให้พระเถระนำอาหารไปให้สามเณร พระเถระไปเคาะประตูสามเณรออกมารับบาตรวางไว้แล้วเอาพัดก้านตาลพัดพระเถระเมื่อพระเถระบอกให้ฉันจึงฉัน เด็กอายุ7 ขวบบวชแล้วบรรลุพระอรหัตผลในวันที่8ประหนึ่งดอกปทุมอันแย้มบานแล้วด้วยประการฉนี้ บ่ายวันนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันเรื่องสามเณรบัณฑิต พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมดาบัณฑิตย่อมเป็นอย่างนี้คือเห็นคนไขน้ำจากเหมืองช่างศรดัดลูกศรแล้วย่อมน้อมนำเข้ามาในตนและฝึกตนย่อมสามารถบรรลุอรหัตผลได้โดยพลัน